สวัสดีครับ วันนี้ทาง Ori Beetle มีของมาสอนแนะนำการจัดตู้ด้วงสำหรับมือใหม่นะครับ ทั้งนี้ก็ต้องซื้อของของ Ori Beetle ไปบางส่วนแล้ว อย่างเช่นว่า ชวาอบแห้งตากแห้งนี้นะครับ นี่ก็เราก็แพ็คขึ้นมาขายเอง เอ่อ แล้วก็มีต้องมีเยลลี่ด้วงนะ ต้องมีเยลลี่ หรือกล้วยน้ำว้าแอปเปิลอะไรก็ได้ที่มันไม่มีสาร อย่างสุดท้ายคือ มีด้วงนะครับผมมีตัวที่ต้องเอามาใส่กล่องใหม่ อันนี้ก็ซื้อมาเลี้ยงเองหนุกๆสวยๆ ส่วนตัวที่เอามาขายตอนนี้มีกว่างชน อ่ะผมจะเริ่มจัดเลยนะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ ใส่แมทหรือว่าใส่รองกรงไว้ก่อนเลยนะ มีคู่มือเขียนแล้วก็เก็บความเรื่องความรู้นะครับว่าจะใช้ยังไง อ่า ลองอ่านเล่นดูทีหลังนะครับ อันนี้ใส่ อันนี้เป็นถุงไซส์ L นะครับ หรือถุงไซส์ใส่ได้กล่องใหญ่กล่องหนึ่งเลย คือถ้าถ้าไม่นับไอ้ตรงขั้นๆเนี่ยใส่ ถ้าไม่นับขั้นๆนี้ ไม่นับขั้นนี้นะ ใส่ทั้งกล่องได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากประหยัดหน่อยก็ไม่ต้องใส่ขนาดนี้หรอก ก็แบ่งครึ่งก็ได้ ผมก็ทำเผื่อไว้นะ เผื่อว่า เอ้ย กล่องเล็กกล่องใหญ่ บางคนมีกล่องใหญ่แล้วไม่ต้องซื้อกล่องเล็กก็ได้ ส่วนเวลาการเลี้ยงนะครับ ไม่ควรจะเลี้ยงด้วยกันหลายตัวหรือว่ามากกว่าหนึ่งตัว เพราะว่าไม่ว่าจะตัวผู้ตัวเมียก็กัดกันได้นะครับ ถ้าตัวเมียเราดูแลไม่เป็นก็ ก็จะทำให้ตีกับตัวผู้ได้ ส่วนตัวผู้ถ้าเลี้ยงด้วยกันก็เตรียมชนกันได้เลยครับ ไม่ดีแน่นอนถ้าเราเอามาชน เพราะด้วงสวยงามเอามาชนเนี่ยเสียเสียได้เงินนะครับ อืม อ่าครับ ลงไปเรียบร้อยละ ไอ จะเป็นขี้เลื่อยหรือขี้ตบหรือจะเป็นผักตบชวาหรือไม่ก็จะเป็นพวกเอ่อสแปกน้ำมอสก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้เราลงสเปรย์น้ำน้ำได้เลย หมักกัน เดี๋ยวเราจะพ่นเลยแล้วกัน พยายามพ่นให้ไม่แฉะเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าแฉะไปก็จะคือให้เราจับรู้ว่าตรงขอบๆมีเกล็ดสะเก็ดน้ำละอองน้ำแล้วก็รู้สึกด้วงไม่ชอบอากาศร้อนต้องฉีดให้รู้สึกเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามีทริคเพิ่มด้วยว่าทำอย่างไรให้ด้วงเราไม่ร้อนเกินไปไม่ให้มันปีนกล่องมันก็จะทรมานนะครับ อ่านี่ลงมาเลย มีหินหินก็ต้อง ตัวเล็กตัวใหญ่ เซตนี้ผมจะเลี้ยงกว่างชนกับไททานัสนะครับ อาจจะลงกว่างชนอยู่นี่ด้วงไททานัสอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจัดก่อนนะ อ่านี่นะครับ ผมได้ลงอาหารแกะอาหารลงแล้ว ถ้าลูกค้าถามว่าอาหารด้วงเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง นอกจากเยลลี่ด้วง หรือว่าเยลลี่ให้สัตว์เลี้ยงนะครับ กล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยหอม หรือว่าพวกผลไม้หวานๆนะครับ ที่แนะนำเป็นมะม่วงสุกหรือว่า ถ้าอยากให้นะ มีมะม่วงสุกมีมะม่วงอะไรก็แล้วตามแล้วแต่เราเลย มีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยต่างๆนานา หรือว่าจะเป็นพวก อะไรก็ได้ที่มันแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ไม่แนะนำเป็นผลไม้ที่เหมือนเบอร์รี่เงี้ยเบอร์รี่มันจะมีสารเคลือบหรือสตรอเบอรี่เงี้ยไม่เคลือบ กว่างชนไทยนะซื้อมาจากร้านอื่นตอนนี้ก็ซื้อมาเลี้ยงก่อน นะ มันมันมันอย่างเงี้ยดูดิ โอ้โหมันแข็งแรงไว้ตัวนี้ลงมานี่ตัวนี้ หย่อนตัวลงมาอันนี้ดูแก่แล้วตัวนี้แก่แล้วเนี่ยดูยังไงก็ดูแก่ เพราะว่าดูมันเชื่องช้าขนาดนี้ผมเดาว่า เกิน อายุประมาณแบบ แปดปีเอ้แปดเดือนได้แปดเดือนถึงปีหนึ่งได้นะครับ มันก็จะอย่างนี้แหละเนาะ ขาวสวยดี